ไม่ยากครับ สบาย
หรอ โอ้โหครั้งแรกอันนี้วันแรกนะคะ หายเหนื่อยเลย แต่ไม่นับวันอื่น
มันมองไม่ได้
มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย
เราก็มองแล้ว อันขำอันขำอะไรก็คือ ก็จะซึ้งยากนิดนึง แต่ก็ได้
แต่มันได้อยู่
เรามืออาชีพอยู่แล้ว
เออเราทำได้เชื่อ
ผม
อะไร
ผมอ่ะสักพักเราก็ได้ยินเสียงเพลง
แล้วเราก็
ได้ยินเสียงเพลงจากข้างหลังมา
ก็เพราะฉันไม่มีพี่โด่งให้ทำคอนเทนต์นี่แล้วไง
คิดดูดีๆ ที่แกตกต่ำขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าผู้ชายหรือว่าเป็นเพราะตัวแกเองคะตั้งแต่แกเลิกกับไอพี่โดแกไม่คิดจะออกมาใช้ชีวิตบ้างเลยเหรอวะ
นี่แกพาฉันมาที่เนี่ย มีอะไรดีที่นี่อ่ะ
สุชาดาทัวร์สายมู
ทัวร์สายมู แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบมูมูอะไรแบบนี้อ่ะ
คุณพี่รู้สึกไหมคะ เหมือนมีพลังงานบางอย่าง พลังงานจากใต้เมืองบาดาลนะคะ
แถวบ้านพี่อ่ะเขาเรียกอุปทานหมู่ งมงายกันจริง
มีที่พึ่งทางใจมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดซะหน่อย
เชื่อกันจริงๆหรอ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นาคีนาคะ
บางคนนะรอคอยที่จะมาที่เนี่ยทั้งชีวิตเลย
ศรัทธาด้วยล่ะ ที่ทำให้ป้ากับลุงเดินขึ้นแต่ละขั้นมาได้อะ
When I look in your eyes มันคือ no เพราะ I you're my lucky find No fake no cap no lie จะให้ไปได้อีกจังใดเนาะ I
Unexpected ว่าจะไม่รักเธอ
เต้นะครับรับบทเป็นสุรชัยนะครับเป็นหนึ่งใน คณะทัวร์ครับหนึ่งในไกด์ที่จะพาไปเที่ยว
ตูนค่ะ รับบทเป็นแฮปปี้ค่ะ ในเรื่องก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ที่แบบทำคอนเทนต์กับคู่รักอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันหนึ่งก็มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ก็เลยโดนเพื่อนหลอกไปทัวร์สายมูอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนที่เขาแบบ หนีรักมาครับผมอกหักแล้วก็มาแบบพึ่งพาผมไง เนอะ ใช่เหรอ เอาเขามาเหมือนมาเที่ยวเนาะแล้วก็มา ลง คณะทัวร์ผมก็พาเป็นหนึ่งในพี่สาวเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของทัวร์แล้วก็พาเที่ยวนะครับ ก็มีไปเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ก็คือถ้ำนาคาเนาะ
เหมือนตัวแฮปปี้ก็คือโดนเพื่อนหลอก แบบเอ้ยออกมาดิออกมาข้างนอกอยู่คนเดียวก็แบบไม่ดีอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้ไงว่าเขามาทัวร์สายมู ซึ่งเราแบบไม่เชื่อเลยเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วความจริงเราเชื่อไหมสายมูอะไรพวกเนี้ย
เชื่อค่ะเชื่อ
ผม
อะไรอ่ะ
ผมอ่ะ คือในเรื่องอ่ะเชื่อเลยคือเชื่อแต่ว่าตัวจริงอ่ะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ
อื
ใช่
ม
แล้วในเรื่องเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการอกหัก ทำไมอกหัก
มีครับผมครั้งแรกนะครับผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่เรื่องจริงมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อื ม นี
เอ่อช็อกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ตูนอกหักก็น่าสิ่งแรกที่จะทำก็คือออกไปหาเพื่อนมากกว่าค่ะจะไม่อยู่คนเดียวใช่
อืม
ก็เหมือนแฮปปี้ที่ออกไปหาเพื่อนข้างนอก
ใช่
ส่วนผมก็จะไม่ยอมรับความจริงอ่ะ
แล้วเราพอเราออก แล้วตัวแฮปปี้เนี่ยออกไปที่ไหนบ้าง
ตอนแรกก็คือจะไปร้านอาหารใช่ค่ะไปวัด
อ่าโอเค
ไปวัด ไปวัด
หมายถึงว่าเริ่มต้นเนี่ยไปร้านอาหารก่อนในเรื่อง
ใช่ใช่ในเรื่องจะเป็นแบบ ไปวัดเนาะไปร้านอาหารค่ะแล้วก็พอเริ่มต้นอีกวันหนึงก็จะเป็นแบบเขาพาทัวร์มูก็คือขึ้นถ้ำนาคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า คือ
ใช่
เริ่มจากข้างล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นเขา
ใช่ ค่ะเหมือนหลอกเหมือนหลอกหลอก
แต่ว่าในเรื่องที่ถ่ายอะคิวถ่ายจริงๆคือ
<laughs> ขึ้นก่อน
ขึ้นเขาก่อน แล้วค่อยลงมาแล้วค่อยลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆจริงๆ ตอนแรกอ่ะคิดอยากไปนะคือเหมือนเฮ้ยมีโอกาสอยากไปแต่ว่ามันคือมันเราไม่มีเวลาเพราะว่ามันต้องไปอยู่เป็นวันเลยอะไรเงี้ยเออแล้วตอนที่ทางทีมงานเขาติดต่อมาว่าเฮ้ยจะได้ไปถ่ายที่ถ้ำนาคาก็ดีใจเพราะว่าเหมือนเฮ้ยได้โอกาสสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อ่า ใช่ อืมอืมอืม
ได้สุดท้ายคือเหมือนได้ทำงาน work and travel ไปด้วยครับ
ขึ้นไปยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
อ่ะ <laughs> หรอ
สบาย
โอ้โห
มีใครแบบขอพักกลางทางบ้างหรือเปล่าในกองเราอะ
โห
ขอพักก็ไม่ได้พักไม่คงไม่ได้พักปะ
ผมพักตั้งแต่ตีนเขาเลยได้ไหม
<laughs>
ไม่จริงๆมันเป็นแผนของเขาอยู่แล้วเขาขึ้นเนี่ย่
มันเหนื่อย ใช
มันต้องมีการเฮ้ยตรงเนี้ยเราจะมีจุดเบรกแล้วมันจะมีจุดที่ให้นั่งเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแป๊บเดียวแป๊บมากๆค่ะได้พักมากจริงๆคือตอนนั่งกินข้าวแค่นั้นใช่
เนี่ยเหมือนแบบ
เออ
พักได้
<laughs> ข้าวยังกินไม่เสร็จเลยรีบกินแบบจนรู้สึกว่าเออกินกินข้าวแบบจริงข้าวอร่อยนะแต่แบบไม่อยากกินแล้วอะไม่อยากกินอะไรเลย
แล้วทีมงานแกล้งกันมากให้ข้าวเหนียว โอ้โห
ทุกมื้อ
ง่วงตั้งแต่ 10 โมงเลยครับใช่ ใช่ทำไม
ทุกมื้อเลยทุกวันเลยเนาะ
ใช่ใช่
ข้าวเหนียวใช่เหรอ
อะไรนั่น
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เยอะข้างบนนั้นระหว่างทางมันจะมีแบบหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเป็นรูปเต่าบ้างเป็นรูปช้างบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง
วาน
เออใช่มีวานด้วยคือมันเป็นแบบธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็แบ่บสวยมาก
เออ ใช คือระหว่างทางนี่ก็แบบ ตื่นตาตื่นใจแล้วคือพอขึ้นไปถึงยอดนะครับความรู้สึกเวลาเราเดินมาเดินทางมาตั้งไกลแล้วเราไปถึงตรงจุดที่เป็นชมวิวอ่ะแล้วมองไปตอนพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าเราอยากได้ซีนเช้าเนาะ
อ่า ใช่
คือไปตอนพระอาทิตย์ขึ้นพอดีแล้วเป็น feeling ที่แบบ โหเป็นประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้อยากให้ทุกคนได้ไป
สวยมากข้างบนคือแบบมันเราขึ้นไปจริงๆครั้งแรกอันนี้วันแรกนะคะหายเหนื่อยเลย แต่ไม่นับวันอื่น <laughs> อะไร
วันที่สอง
อันนี้คือเรื่องจริง
นั่งพักกันแล้วทำไมไม่หายไม่หายไม่หายสักที
เออไม่ เออคือมันไม่ได้แต่วันแรกขึ้นไปแบบโอ้โหแบบ เออสวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะตัวในตัวถ้ำอะคือข้างบนอะมันร้อนมากแต่พอเราลงไปตรงถ้ำอะค่ะถ่ายที่ถ้ำที่แบบเป็นแบบเกล็ดพญานาคอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ใช่
เย็นนะตรงนั้นนะอากาศเย็นใช่
ใช่ใช่เออตอนแรกร้อนเนาะแต่พอไปตรงที่เป็นโซนซันแคร็กที่เป็นเกล็ดพญานาคครับอากาศดีมากอากาศเย็นมากแล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรนะทั้งธรรมชาติทั้ง story
ใช่ อืม เขาเล่าเนาะอ่า
ที่น่าทึ่งแล้วไหนบรรยากาศต่างๆมันทำให้มันเหมือนมันสะกดเรามากๆเลยอะครับ แล้วเขาก็ไปแอบขอนะเออ
แอบอะไรเขาก็ขอกันทุกคน
อ๋อ เออเราจะแอบทำไม คือแม้ตรงนั้นมันจะมีโซนที่เขาแบบให้ได้ไปขอพรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่คือในเรื่องเราไม่เชื่อไงคะมันก็ครั้งหนึ่งคือขอพรอีกครั้งหนึ่งคือบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจพูดแบบสิ่งที่แบบพูดออกไปอะไรเงี้ยกลัวไงกลัวกลัวแบบเขาว่าเอ้ยมาแบบลบหลู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งที่เราเชื่อมากเดี๋ยวเขาจะไม่ช่วยไง
เออ กลัวกลัว คือ เขาต้องขออภัย ขออภัยทุกซีนอ่ะ
<laughs> ต้องขออภัยทุกซีนจริง
เออ
เรามีไปที่อื่นอีกไหมคะนอกจากถ้ำนา
ก็จริงๆก็มีโซน
ๆนั่งเรือ
โซนที่บึงกาฬจริงๆบึงกาฬเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับไม่ใช่แค่ที่ถ้ำนาคาอย่างเดียวจริงๆโซนนั้นนะบริเวณนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมีทั้งแบบที่เราไปล่องเรือไปอะไรอย่างเงี้ย
ล่องเรือแบบบึงโขงหลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเกาะดอนโพค่ะไปแบบไหว้เนาะ
ใช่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 แล้วก็
ใช่
เราไปจบที่จังหวัดโคราชด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นการเป็นท่องเที่ยวที่ภาคอีสานเนาะก็อยากให้ได้รับชมวัฒนธรรมหลายๆหลายๆจังหวัดเพราะว่าคือแค่ต่างจังหวัดนะครับคนละพื้นที่กันน่ะก็มีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันละภาษาอีสานบางทียังใช้ไม่เหมือนกันพิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
ใช่ใช่
detail ที่ไม่เหมือนกันแล้วพิธีพวกนี้มี story ทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็มีอาหารด้วยเนาะในเรื่องใช่
ใช่อาหารอร่อยมากอาหารอร่อยมาก
อะไรเด็ดอะไรเด็ดภาคอีสาน
ผมก็ส้มตำอยู่แล้วครับ ส้มตำจริงๆจริงๆมีแหนมเนืองด้วยเออเป็นอาหารเวียดนามเพราะว่าที่ภาคอีสานนะมีวัฒนธรรมหลายๆประเทศหลายๆพื้นที่มา
<laughs> แหนมเนืองอะ
mix กันจนเป็นวัฒนธรรมที่ภาคอีสานก็เลยแบบเฮ้ยบางที่มีอาหารเวียดนาม
อืม
มีแหนมเนืองประจำจังหวัดมีอะไรอย่างเงี้ยครับผสมผสมกัน
ในเรื่องเรามีต้องแบบพูดอีสานบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
จริงๆเขาอาจจะอยากให้พี่พูดหรือเปล่าแต่พี่พูดไม่ได้
ใช่
<laughs>
ขอโทษด้วย เอาในตัวละครหรือเอาของจริงครับ
ในตัวละครทั้งตัวละครและของจริงเลย
ตูนเหรอ <laughs> ของตูนก็ในละครก็น่าจะศูนย์เลยคือไม่เชื่อเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ตัวจริงคือเชื่อค่ะที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าเด็ดไปค่ะไปหมด
อืม
เชื่อแบบ100%เลยไหม
ก็ร้อยนะคะ
เผื่อสัก10%ไหม
อ๋อ10%ไว้เผื่อคิดตัดสินใจอะไรนิดนึงได้ค่ะ90%
อ่า ครับผมของเต้ก็ในตัวละครเนี่ย100%เลยคือเพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่ตัวจริงอ่ะ50-50เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ก็มีมูบ้าง มีมูบ้างครับก็มีนะ
มี ค่ะมี
คือหวานคือ
ยากนะ
ยากเพราะว่าเขาเนี่ยคือตอนแรกก็เรามีเวลากันน้อยเนาะเวิร์กช็อปกันน้อยแล้วก็อาจจะตอนแรกก็กลัวอยู่ว่าเฮ้ยเราจะจูนกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอวันแรกเท่านั้นแหละ
จูนเกินวะ
เกินทีนี้คือพอทีนี้เล่นสบตากันไม่ได้ละเพราะว่ามองปุ๊บแล้วก็จะเส้นตื้นทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเป็นปัญหามันไปอยู่ที่ซีนซึ้ง เวลาเขาพี่รันผู้กำกับแบบเต้เดี๋ยวต่อไปเต้กับตูนมองตากัน มันมองไม่ได้อะ
มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย
เราก็มองแล้ว อันขำอันขำอะไรก็คือก็จะซึ้งยากนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
แต่มันได้อยู่มันมี
เรามืออาชีพอยู่แล้วครับ
เราทำได้
ให้เราเล่นอะไรเราได้หมด
ได้อยู่เท่ากับ
ไม่ได้ได้ครับได้
ได้นะถ้าพี่เต้ไม่นั่งกันนี้ก็น่าเป็นพี่เต้
เฮ้ยพี่ไม่มีอะไรเลย เมาเราเมาได้เมาได้
ไม่ก็ อะไรพี่จะมองอะไร
เฮ้ยผมเมาเราเมาตัวละครอื่นบ้างดีกว่า
อ่าทุกคนอะสนุก
คือมันมีวันหนึ่งที่พวกเราอ่ะ
ตลก
วันที่สองมั้งก็คือเราเริ่มล้ากันแล้วมันล้าขาแล้วอ่ะแล้วตอนลงมันก็เหนื่อยมากแล้วพอเราลงก็คือมืด แล้วมันไม่มีไฟเราก็ต้องโฟกัสกับทางใช่ไหม สักพักเราก็ได้ยินเสียงเพลง
อ่าแล้วเราก็
ได้ยินเสียงเพลงจากข้างหลังมาเป็นเพลงยุค70
โยก แฟนฉัน
แฟนฉันอะไรอย่างงี้ก็คือหันไปเป็นโกไข่กับพี่ทุเรียน ร้องเพลงแล้วแกร้องแบบจริงจังนะแกร้องแบบมีคีย์ประสานด้วยอ่ะคือผมเลยงงว่าแกแบ่งสมาธิกับการเดินลงแล้วแบบร้องเพลงไปได้ไง
จริงจัง แต่เขาเก่งมากนะคะเพราะเขาแบบเป็นถือว่าเป็นคนที่มีอายุอะค่ะแล้วแบบขึ้นลงกับเราได้แบบ ปกติเลยอะไรอย่างเงี้ย
โกไข่กับพี่ทุคือจะ50
ใช่
แต่แกยังชิลมากคือเดินร้องเพลงสบายไม่เหนื่อยเลยแต่ของเรา แล้วเรามารู้ทีหลังว่าแกเป็นนักดนตรีแบบจริงจังเลยอ่ะ
อืมอืมอืมใช่
แต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเซอร์ไพรส์มากแล้วก็เอ้ยแอบชื่นชม ฝากละครชุดทุนไทย6เรื่องจาก6ภาคของประเทศไทยนะครับของทางไทย PBS ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะเรื่อง Unexpected ค่ะว่าจะไม่รักเธอค่ะ
ใช่ครับของภาคอีสานนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ดูแล้วอยากให้เชิญชวนทุกคนไปท่องเที่ยวด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะก็รับชมได้ทางช่องไทยพีบีเอส นะคะแล้วก็
ครับผม
ทาง VIPAdotme ค่ะ
ครับผมแล้วก็แอปพลิเคชัน VIPA ด้วยนะครับ
ค่ะ
ชีวิตจริงเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ใช่อยู่แต่ในกรอบสี่เหลี่ยม
สุชาดาทัวร์สายมูเย้
รู้ปะเป็นตาฮักแท้ I when I look in your eyes มันคือ no เพราะ I you're my lucky find รู้ปะไอที่เพลงดีไล no fake no cap no lie จะฮักไปได้อีกจังใดเนาะ I รู้ปะปะปะ
ฉันแค่ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนถึงต้องพึ่งพาในสิ่งที่มองไม่เห็น
บางคนนะรอคอยที่จะมาที่เนี่ยทั้งชีวิตเลย
แต่มันก็เป็นแค่การเดินขึ้นเขาเองนะคะ
เดอไอเดอเดอเดอไอเดอ
คนอีหยังมาเป็นตาสั่งแค่มองข้างหลังอายยังสะอ่อนบ่ได้ตีแถลงเว้าอยากให้เจ้ามาฟังก่อนลานางเอ๋ยคนงามเจ้างามอีหลีแต่ก่อนคำยังกับนางฟ้าลงมาจากสวรรค์สมงามคักแน่แท้จอมขวัญเอ๋ยฮู้บอว่าเธอเป็นคนมีออร่าอายเห็นเธอแรกก็นึกว่าดาราก็เพราะว่าน้องลาน้องลานางงามหลายฮู้บอ ฮู้บอว่าตอนที่อายได้เห็นหน้าใจมันเต้นแห้งแล้วมือก็เริ่มสั่นเธอหูบ่น้องลาว่าเฮ็ดไอเกือบตาย หอยยิ้มของเธอช่างดูงดงาม ทอแสงแวววาวราวดังพระจันทร์
รู้ปะเป็นตาฮักแท้ I when I look in your eyes มันคือ no เพราะ I you're my lucky find รู้ปะไอที่เพลงดีไล no fake no cap no lie จะฮักไปได้อีกจังใดเนาะ I รู้ปะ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  I รู้ปะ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  I รู้ปะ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 เดอไอเดอเดอไอเดอเดอเดอไอเดอ